ว้าย ม
นั่นิ
น
อามิน
สวัสดีลูก
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงให้ป้าแอนฟังห้น่อย
โอ ยไม่ได้เจอ4 วัน
เรียนเรียกเมืองสุรินทร์
ไม่ได้เจอ4 วัน
อ้วน
กลับไปหา
หาแม่อ้วน
อ่ะ
เบ๊ะอ้วน
แล้วก็แม่อะไรอีก
เล็กจอย
เบ๊ะจ่อย
อืมอืม เอาขาลงเอาขาลงลูกขาลงขาลง
เอาขาไปอย่างนู้นลูก
เอาขาไปทางนู้นเออ
อ่ะครับ
<laughs> เออนั่งพับเพียบนั่งพับเพียบโอ้ยเก่งมากเลยค่ะลูก
นั่งอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
อ่ะ
แม่
กินไข่ขาว
เคี้ยวเคี้ยว
รอใครมารอน้าแนนบ่
เคี้ยวเคี้ยว
รอน้าแนนมารับ
ฮะ
เอาไข่ขาวคำเล็ก
เอาไข่ขาวคำเล็ก
อืม รอป้าแนน
มาแนนจะมารับ
ป้าแนนยังมายังไม่ถึง
ป้าแน น
ป้าแนน
มายังไม่ถึง
อืม เออเบดาก็เก็บเสื้อผ้าแล้ว
บอก
อืมเตรียมของเตรียมกระเป๋าแล้วเบดา
อ่ะป้าดาไม่ได้ไปซื้อโทรศัพท์กับเจ้าภาษา
บอ
บ่ไปซ้ำ
เพิ่นเมื่อเลย
บอกโอ้ ไปให้ลูกสาวแกซื้อให้
หนูไปเล่นกับใครหนูกลับบ้านหนูไปเล่นกับใครเนี่ย
อืม
เล่นกับพี่จอยแล้วก็เล่นกับพี่อูเอ
อ๋อ
พี่อะไรนะพี่อูเอ
พี่ พี่โอเอแล้วก็น้องอะไรนะ
โอ้
น้องเล่นกับน้องบาซิน
อืมเล่นกับน้องพับ
มีนสั่งเห็ดละโงก2 กิโลนะลูกนะ
โอเค บอกยายนะบอกยายอ้วนนะเพราะว่ามันจะได้อยู่บ้านมะนาวนะ
อืม
หรือว่าสั่งป้าดาว่าน้องวิวไปหามาขายให้นะ
<chuckles> เดี๋ยววันนี้ไปก็คงจะหาแถวแถว
สั่งสั่งบ้านมะนาวใช่สั่งบ้านมะนาวมันจะอันกว่า
ย่าเดี๋ยววันนี้ไปก็คงจะมีแถมตามทางอยู่
เห็นไหมไอ้เปรี้ยวเอามานะ
น่าจะอยู่ <chuckles>
มันจะถูกกว่าบ้านมะนาวมันถูกกว่ากกตูม
เออเหรอ อืม
มันถูกกว่ากกตูม
โอ้ แต่เห็ด
แม่อาชีจะชอบ
ที่เขามันอร่อยนะเห็ดที่เขามันอร่อย
ใช่แม่อาชีจะชอบไปซื้อที่บ้านมะนาวตลอด
อื
โอ
เพราะมัน้ถูก
ม
จ้ะ
กว่า
อ๋อ
จ้ะ โอ้
ที่บ้านมันแพงมะนาวกกอกมันแพง
อืม
เขาจะไปเละเขาจะไปสั่งที่บ้านมะนาวมันถูก
แล้วก็มีพี่อูเอ
อ๋อเหรอพี่นัตตัง
อ๋อพี่นับตังค์
พี่นัตตังก็มาด้วยวันนี้นะมารับมินน้อยนะ
อืม
นะพี่โอเอแล้วก็พี่อะไรนะอีกนะ
พี่โอเออื
อื
ม
พี่อะไรนะที่
ม
พี่พลอยอ่ะ
พี่พลอยด้วย
อาพลอยอาพลอยอา
เออลืมพี่พลอยยังเนี่ย
วันนี้วันหยุดพี่พลอยนะ
พลอย
อภอย
วัน
อา
อ่ะลืม
เสาร์
พลอยอาพลอยด้วย
อภอยยัง
มินไม่ลงกกอกเหรอ
อ่า
ไปก็ผ่านกกอกไง
<chuckles>
ก็
เขินเขิน
ลืมแล้วเหรอลืมพี่พลอยแล้วบอก
เขิน เออพูดแต่ชื่อคนอื่นเนาะแต่ชื่ออาพลอยไม่ได้พูดเลย
ไปเล่นกับพี่อาชีพี่อาชีด้วย
<chuckles> อืม
เบื้องนู้นมันเต็มแล้วก็ให้รถไฟฟ้า
อืม
หัวชาติแบบไว้บอก
จัดจัดแบบไป
วันนี้มี FC สั่งเสื้อ8 ตัว
อืม
ตัวละ299 8 ตัวเลย
แล้วแอนลงไปแล้วไปอันนั้นเด้อ
มีทุกสีเลยเอาทุกสีเลยแอน
เอาเสื้อให้ตานี่เด้อเข้าไปปลุก
แอนเอาทุกสีเลยจ้ะไซส์ XL
ป้าแตนเอาเสื้อเอามาให้เขา
โอ้ไซส์ 2XL
เข้าไปปลุกป้าแตนเอาเสื้อออกมาให้ตา
อืมย่าป้อนช้าน่ะนะ
แกบอกว่า
มันละหึงนี่เราละท่าอยู่
แกบอกว่า แถมแขนสั้นสักตัวหนึ่งได้ไหมคะ <chuckles> ก็เลยบอกเดี๋ยวถามแอดมินก่อน
ไม่ได้ค่ะมัน1 นาที
อ๋อเออ อ้าวบินโอ้โห ขาลูกขา ขา <chuckles> เออ <chuckles>
อ่ะ
อ่ำ
อีกคำที่สี่
เก่งมาก
โอ้อยากกินเยลลี่นี่ต้องกินข้าวก่อน
อืม
หนูอยากกินไข่ขาว
เออ
อ๋อ อ่ากินไข่ขาว
แต่พี่มีไซส์เสื้อนั้นอ่ะ 3XL พี่จะเอาไปให้แกสักตัวหนึ่งด้วย
โอ้
<chuckles> มันใหญ่
เก่งมากเลยอ่ะ
จะมาจะให้มาแก
โอ้กินคำโต
โอ้
ส่งไปให้แกด้วย
ด้วยอ่ะ
คำโตด้วยลุง
<chuckles>
อร่อยทำยังไงอร่อยทำไง
เสือ
อร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะยกมือืยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งเออ
อ ม
อ่ะร้องเพลงเมืองสุรินทร์
เราไม่ได้กินข้าวอยู่
<chuckles> เต็มปากเลย <chuckles>
<laughs> เมื่อคืนนี่ร้องไปร้องมาโดดลงมาเต้นให้ดูเต้นแบบนี้ด้วยมันบอก
เออ
เต้นก็เหมือนเลย ทำไมเก่งขนาดนี้ตัวน้อยๆเนี่ย
อืม มิ้นวันนี้ดูหน้าย่าสิแต่งหน้าสวยมากเลยวันนี้
สวยว่ะ
เออแต่งหน้าสวยเข้ากับผิวเลยวันนี้
ผิวกับผิวสีแทน
เออ
คนมาขาวก็ไม่ขาวสักคนนะแทนหมดเลย ขนาดเป็นคนขาวแทน
ไม่เขาจะได้เป็นเพื่อนเราไงดูเสือกับข่อยสิ
มีแต่ไอ้เปรี้ยวคนเดียวที่ขาวเลยนะ
อืม
กับมีน้อย
นั่นดูตัวเองด้วยนะ
นะมีน้อยขาว
รู้ด้วยนะว่าขาวน่ะ
อืม
อืม
เรื่องแขนยาว
ใส่เสื้อแขนยาว
เรื่องแขนยาวเป็น
เมนู
ก็สวย
ง่ายๆไข่เจียว
กินดำ
น้ำพริก
แล้วซื้อแล้วก็เอาของมาฝากเมซีด้วยนะไปมะนาวนะ เออ เด้อซื้อมาฝากซีด้วยเอาหนึ่งหน่อคา
อืม
เออ
แต่หน่อไม้เรามีแล้วไม่เอาหน่อไม้นะ
อืม
เอาหน่อคา
รู้ รู้อีกรู้อีก
เอาเห็ด
อืม
เด้อ โอเค
อืม
ไม่มีห้าสายค่ะ
แต่ถ้าห้าไปปลูกอย่างวะ ห้าไปละคุย
อืม โอ้วันนี้หน้ามินน้อยทำไมสวยจัง
กินเยลลี่เยลลี่อ่ะ
หน้ามินน้อยไม่ได้ทาแป้งสวยจังเลย
อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง อิ่มแล้วใช่ไหม
เอาอิ่มเล่นแล้ว เอ๊ะไปดูซิน้าแนนมาหรือยังไปเชงเง้อดูซิ
ไม่มีมาเรื่อง
เออ
เสือกินได้เสือกินอยู่บ่
อืม
อะไรนะ
ปลาเสือกินอยู่บ่
กินนี่ไงเสือก็กิน
หมอ ไอ้เลือดเอามาหมด
ยังไม่มา
อ๋อยังไม่มางั้นนั่งกินข้าวก่อนลูกไป
เรื่องนี้อยากกินน้ำของ
หืม
อยากกินมาครกนิดนึง
ไม่ได้ลูก
ตอนเช้าก็ไม่ให้เด็กกินลูก
มันจะแสบท้องเดี๋ยวต้องไปหาหมอนะ
แสบท้อง เดี๋ยวไม่ได้เจออภอยนะ
มันจะเอือก
เมนจ้ะ
เอออย่ายกสูง ขอไลฟ์จบไลฟ์ก่อน ขอบคุณนะ
สูง
หนูอย่ายกสิ
หนูอย่ายกสูงนะลูก
เราจะสูง
เดี๋ยว YouTube ก็บอกว่าอ้า ว <laughs>
ดับแล้วบอกปิดแล้วบอกของค่อย
ฮะ
ปิดแล้วบอกของค่อยเสือ
อ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
ของย่าน่ะปิดแล้วบอก
10 กว่าแล้ว
อืม
ปิดแล้ว
อืม
อืม
กินเสร็จใหม่ๆอย่าไปกระโดด
มันอาทิตย์หนึ่งเข้าตู้เย็นมันก็เลยแข็ง
จะอ้วก
อย่าง
ปลาเนี่ย
อ๋อปลามาจากซิเลอร์นี่นะ
เจ้า
แม่น้ำโขง
โอ้
อืม
อ๋อที่ว่าเอามาฝากย่าชิน่ะ
แฟนไม่จะหนูไปเล่นน้ำโขง
น้ำเผาทุกคน แต่ว่าป้าไทยบ้าน
อะ
น้ำโขง
วายป้าแอนไม่กล้าลงหรอกน้ำโขงป้าแอน
บอกว่าไป
เล่นน้ำ
กลัว
มาแล้วไปอีกแล้วยัง
โขง
ป้าแอนกลัวกลัวพญานาค
ไม่แกงกินเลยแล้วก็เลยแกงต้มยำมา
พญานาคอยู่ข้างล่าง
มันไม่มี
<laughs> มินรู้ได้ไงว่ามันไม่มี
แต่ทำให้สองแสน
รู้ได้ไงคะ
มันมีสไลเดอร์ด้วย
อะรู้ได้ไงว่าไม่มี
ก็หนูรู้
โอ้ย
อยู่นะ
เอาเนี่ยอีกแล้วเก็บ
คิดถึงย่าชิไหมไปตั้ง4 วันนะ
แม่รู้จักปลาตีนไหม
อืม
เสือปาตีน หนูไปเอาชื่อที่ไหนมาลูก
สงสัยเพื่อนเขาพูด
อืมเอาเสือเนาะนะเนาะมาตัวนั้น
ในคลิปปลาตีนมัน
อ๋อเขาเห็นในคลิปรู้จักคลิปอีก
มันต้องอันนี้เอาต้องเอาไปล้างเอาเลยใส่เลยใส่ได้
ไหนมาก่อนลุงเสือสิโอ้โหไปตั้ง4 วัน
นี่ลุงเสือ
อืมอันนี้ก็ต้องเอาไป ก็จะเทให้สองแสน
ไหนมากอดหน่อยมากอดหน่อยแล้ว
เอาถุงมา
มากอดหน่อยมากอดป้าแอนหน่อยขอกอดหน่อยเร็ว ขอกอดหน่อยเร็วเร็วนั่นนั่นนั่นขอกอดหน่อยเร็วไปตั้ง4 วันไหนหอมก่อนหอมก่อน ไหนบอก FC บ้านหนูไปหาพลอยค่ะไหนบอก FC ก่อนหนูไปหาพลอยค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูดิดานแนนมายัง
แบ่งมาหรือยัง
ไปดูจี้ไปดูจี้ เฮ้ยดูหน้าทางนี้ก่อน เอา วิ่งมา1 2 3 โอ้โหเก่งมากเลย คนนกที่ไหน
คนนั้นก็ไว้แหย่จมูก
ว้าย ใส่ชุดนี้ไปใช่ไหมนี่ใส่ชุดนี้กลับไปใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอเคนะคะก็มีน้อยจะกลับบ้าน4 วัน นะคะเดี๋ยวรอน้าแนนมารับนะคะป้าแนนมารับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ